สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของนายกสมาคมที่ชื่อว่าพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะครับก่อนหน้านี้เรามีการเปลี่ยนแปลงชื่อฟุตบอลลีกแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อของบริษัทที่ดูแลบริหารจัดการฟุตบอลลีกสูงสุดกันไปแล้วล่าสุดกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของศูนย์ฝึกฟุตบอลนะครับท่านที่ติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยมาพอสมควรคงจะทราบว่าเรามีศูนย์ฝึกอยู่แล้วที่หนองจอกแต่ว่าล่าสุดกำลังจะมีศูนย์ฝึกแห่งใหม่เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีคำถามคือทำไมไม่ใช้ที่หนองจอกทำไมต้องสร้างใหม่ที่ชลบุรีติดตามได้จากรายงานครับ
หากพูดถึงศักยภาพของนักเตะทีมชาติไทยในขณะนี้ถือว่าสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับชาติอื่นในอาเซียน แต่ถ้าเป็นระดับเอเชียคงต้องยอมรับความจริงว่าทีมชาติไทยยังเป็นรองอยู่หลายด้าน ทั้งรูปร่าง ฝีเท้า รวมถึงวิธีการเล่น และเพื่อให้ทีมชาติไทยก้าวไปสู่ทีมชั้นนำของเอเชีย เช่นเดียวกับญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย มีแผนที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยทั้งระบบ ตลอดจนมีโครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งใหม่ เพื่อให้นักเตะทีมชาติไทยทุกชุดใช้เก็บตัวฝึกซ้อม รวมถึงสร้างนักเตะสายเลือดใหม่ที่เล่นฟุตบอลในรูปแบบไทยสไตล์ทุกรุ่นอายุ นอกจากนี้ยังใช้เป็นสถานที่ที่ให้นักเตะได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตแบบนักฟุตบอลอาชีพอีกด้วย พลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยบอกว่าหลังจากได้ศึกษาแผนพัฒนาวงการฟุตบอลของประเทศญี่ปุ่นกับเนเธอร์แลนด์แล้ว เชื่อว่าการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาตินับว่ามีความสำคัญมาก และหากอยากเห็นทีมชาติไทยประสบความสำเร็จก้าวขึ้นไปเป็นทีมระดับโลกก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้
พอผมจุดพลุว่า ผมไปดูที่ ของกรมธนารักษ์ซึ่งผมทำเรื่องขอ ท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ไปแล้วว่า จะขอใช้ที่ตรงนี้ทำเป็นศูนย์ฝึก ก็อยู่ระหว่างขอซึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่า พอผมจุดประกายตรงนี้ปั๊บ ที่เทศบาลนายางเขาเชิญผมไปดูที่อีกที่หนึ่งเลยซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาดำเนินการและยกให้สมาคมแต่ณวันนี้พอผมจุดประกายที่ชลบุรีจุดประกายที่นายางเพชรบุรีขึ้นมา มีหลายๆสโมสรหลายๆคนที่มีที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆเสนอตัวว่าจะยกที่ ให้สมาคมวันนี้ใครยกที่ให้ผมเอาหมดเก็บไว้ เป็นแลนด์แบงค์วันหน้าคนที่มาทำหน้าที่นายกสมาคมต่อผมเนี่ย มีที่ที่จะทำ ไม่ใช่10 ปีข้างหน้าคิดจะทำสนามค่อยคิดมาหาที่เราต้องคิดวันนี้หาที่วันนี้
ขณะที่งบประมาณสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าและสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC พร้อมให้เงินสนับสนุน
สิ่งหนึ่งที่ เราต้องมีที่ และที่นั้นเนี่ยต้องเป็นที่ที่ อยู่ภายใต้หรือความครอบครองของสมาคม เพราะว่า AFC FIFA เขามีเงินสนับสนุนในการพัฒนาฟุตบอล เหมือนหนองจอกเขายกให้แล้วก็เอาเงินมาพัฒนาเช่นกันณวันนี้ พอหนองจอกจบ เราก็ไม่สามารถที่จะไปขอเงินเข้ามาเพิ่มได้ถ้าเราไม่มีที่นี่ไงผมถึงต้องเดินสายหาที่ ทำไมผมต้องหาที่เพราะไม่มีที่ ก็ไม่มี ทางที่จะไปเอาเงินไปล้วงเงินจากกระเป๋า AFC จากฟีฟ่าได้เขาถามว่าไหนที่อยู่ไหน ทำที่ไหนอะ
ส่วนสาเหตุที่ไม่ใช้ศูนย์ฝึกฟุตบอลที่หนองจอกรวมถึงศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเนื่องจากมีสนามไม่เพียงพอ
ศูนย์ฝึกของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ มวกเหล็กน่าอยู่สภาพแวดล้อมของมวกเหล็ก เยี่ยม ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยดูแลเป็นอย่างดี ท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมที่จะให้ไปใช้แต่ ที่ศูนย์มวกเหล็กมีสนามบอลสนามเดียว เหมือนกัน ที่หนองจอกก็มีตึกที่พัก มีสนามฟุตบอลหญ้าเทียม สนามเดียวถ้ามีทีมชาติหนึ่งทีมไปเก็บตัวที่นั่น โอเค ไม่มีปัญหา แต่ทีมชาติไทยเนี่ย ไม่ใช่มีแค่ทีมเดียว พอมี2ทีม3ทีมเอาสนามที่ไหนซ้อมอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมทำไมเราถึงต้องมีศูนย์ฝึกแต่ผมคนเดียวทำไม่ได้หรอก ไม่มีทางหรอก แต่ผมคิดไว้อีก20 ปีข้างหน้าไง ผมตายไปแล้วให้มันเกิดก็ยังดี
เชื่อว่าหากภาครัฐและหน่วยงานต่างๆเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาวงการฟุตบอลและพร้อมสนับสนุนที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพื่อให้สมาคมฟุตบอลนำไปสร้างศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติโอกาสที่ทีมชาติไทยจะก้าวขึ้นไปเป็นทีมชั้นนำของเอเชียคงไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันอย่างแน่นอน ทีมข่าวกีฬามติชน วีกเอ็นด์รายงาน
นี่คือวิสัยทัศน์ของท่านนายกสมาคมพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับท่านบอกว่าไม่ได้มองแค่วันนี้นาทีนี้แต่ต้องมองไปล่วงหน้าถึง 20 ปีนะครับแต่ว่าวาระการดำรงตำแหน่งของท่านอาจจะไปไม่ถึงแต่ท่านบอกว่าพร้อมจะส่งต่อเรื่องนี้ไปยังนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนต่อไปติดตามกันต่อนะครับทั้งวาระการทำงานของท่านในสมัยนี้และวาระอื่นๆถ้าท่านยังสามารถชนะการเลือกตั้งชนะการโหวตเข้ามาทำงานได้เป็นสมัยที่2สมัยที่3ต่อๆไปครับ